ฮัลโหล ฮัลเล เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ฤดูกาลเห็ดบ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะ บางคนก็ได้หลาย บางคนก็หาได้น้อยเนาะ เห็ดละโงกกะพอง เห็ดเผาะกะพอง เห็ดดิน เห็ดแป้ง เห็ดเคืองกะพอง อันนี้อีแม่เจ๊แววฟรีซใส่ตู้เย็นไว้ให้เนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นไปหาเก็บ ก็เลยสิมาแกงสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ คันผู้ใดว่างมากิน มากินมาแซ่บนำเจ๊แววเด้อ แกงเห็ดเผาะเฒ่าใส่กันกับเห็ดรวมค่ะพี่น้องค่ะ ใส่น้ำพออุจุอิจิ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตำบักพริกใส่ เอาตะไคร้ใส่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือส้มป่อน คันผู้ใดมีใบมะขามอ่อนแฮงแซ่บเด้อพี่น้อง เทลงไปค่ะพี่น้องค่ะ มันสิออกส้มๆ อำลำจักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเจ๊แววก็ไปหาเก็บใบอีตู่มา แกงเห็ดบ่มีผักอีตู่มันก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ดฮ้อนๆ พอเห็ดโอเคเข้ากันเรียบร้อยแล้ว อีแม่เจ๊แววก็มาปรุงด้วยน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ขาดบ่ได้คือผงนัวเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย ก็คือบ่ใส่ก็คือบ่แซ่บเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเห็ดสิเฒ่า ถึงเห็ดสิแก่ แซ่บคือเก่าค่ะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีเห็ดละโงก เห็ดรวม เห็ดดิน เห็ดแป้ง พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อ มากินข้าวกินน้ำสุมกันค่ะพี่น้องค่ะ จ้ำเป๊ะๆ ซดฮ้อนๆ นำกันค่ะ ข้าวเหนียวคุยตำบักหุ่ง โอ้ย แซ่บนัวเลิศสะแมนแตนพี่น้อง มาจ้า